สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Man United ครับ เป็นทางการเรียบร้อยครับ ดีลแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดหน้าหนาว ดอนนี่แฟนเดอเบคครับ ย้ายไปอยู่กับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในรูปแบบของการยืมตัวครับ ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนี่แหมออกแถลงการเลยนะครับ บอกว่าดอนนี่นี่สามารถจะมาช่วยเหลือทีมได้ครับ สามารถยกระดับทีมได้ ดีในการยืมตัวครั้งนี้นี่มีออปชันในการซื้อขาดด้วยนะครับ อยู่ที่ 9.5 ล้านปอนด์บวกกับ add-on อีก 2.6 ล้านปอนด์ครับ โดยทางด้านไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนี่ก็ออกบอกนะครับว่าดอนนี่แฟนเดอเบกนี่เหมาะกับสไตล์ของเราอย่างเหมาะสมที่สุดนะครับ ชัดเจน perfect เลยนะครับ เป็นนักเตะคนสำคัญครับสำหรับทีมของพวกเรา เขามีประสบการณ์ระดับทีมชาติ มันเป็นประโยชน์กับนักเตะเด็กๆภายในทีม ดอนนี่สามารถทำประตูได้ครับ สามารถจะเสริมแนวรุกของพวกเราได้ ดอนนี่นี่ตอนที่อยู่กับอาแจ็กซ์ลงเล่นไปทั้งหมด 163 เกมนะครับ ก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี 2020 ด้วยราคาค่าตัว 40 ล้านปอนด์ เขามีโอกาสลงเล่นกับแมนยูไป 62 เกมครับ ตอนที่ทางด้านเอริกเทนฮากนี่มาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ทุกคนก็มองนะว่าดอนนี่นี่น่าที่จะกลับมามีโอกาสครับ น่าที่จะกลับมาติดทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าเคยทำงานประสบความสำเร็จร่วมกันกับเอริกเทนฮากแต่ปรากฏว่าเอริกเทนฮากครับก็ไม่ใช้งานเขาเลยนะครับ มีโอกาสลงสนามแค่ 21 นาทีเท่านั้นเองนะครับในฤดูกาลนี้ครับลงเล่นไป 2 เกม มีชื่อเป็นตัวสำรองแทบทุกเกมนะครับแต่ว่าไม่เคยถูกส่งลงสนาม ก็อวยพรแล้วครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาสำหรับท่านดอนนี่ขอให้ประสบความสำเร็จครับกับการลงเล่นให้กับทางด้านไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต โดนอีกแล้วนะครับสำหรับทางด้านเอริกเทนฮากไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้วกับเคสของทางด้านแฟรงกี้เดจองครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่มีข่าวเคลื่อนไหวกับทางด้านแฟรงกี้เดจองมาตลอดเวลานะครับนับตั้งแต่ทางด้านเอริกเทนฮากนี่เข้ามาคุมสโมสรครับต้องการอยากจะได้แฟรงกี้เดจองตั้งแต่ก่อนที่จะเปิดตัวกับแมนยูด้วยซ้ำไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้สักทีนะครับตกลงกับบาร์เซโลนาได้แต่ว่าตัวของแฟรงกี้เดจองก็ปฏิเสธครับไม่ยอมย้ายมาทำงานร่วมกันกับเอริกเทนฮาก รอบนี้ทางด้านเอริกเทนฮากนี่ก็ถ้าหากยังคงอยู่กับทีมต่อนี่เขาก็ยังคงอยากจะได้ทางด้านแฟรงกี้เดจองนะครับแต่ว่าแฟรงกี้เดจองครับออกมาบอกแบบชัดเจนครับบอกว่าผมอยู่กับสโมสรที่ผมต้องการที่อยากจะอยู่มาตลอดอยู่แล้วนี่คือสโมสรในฝันของผม ในฐานะนักฟุตบอลผมต้องการที่อยากจะคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆซึ่งตอนนี้ผมยังไม่สามารถจะคว้ามาทุกใบเขาได้มาแล้วนะครับแชมป์ลาลิก้านะครับแชมป์บอลถ้วยในสเปนได้หมดแล้วยกเว้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งตอนนี้ทางด้านบาร์เซโลนานี่ก็เข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตกรอบครับและเขายังบอกนะครับว่าเขาต้องการอยากจะได้ถ้วยใบนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ด้วย ฟอร์มของตัวเองพอใจไหมยังครับเขาบอกว่าเขายังสามารถที่จะพัฒนาเพิ่มขึ้นได้อีกอายุ 26 ปียังคงมีสัญญาอยู่กับบาร์เซโลนาไปจนกระทั่งถึงปี 2026 นะครับถึงแม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ต้องการอยากจะได้ตัวแต่เขาก็ออกมาระบุนะครับบอกว่าผมรู้สึกพึงพอใจมากๆกับการอยู่กับบาร์เซโลนา ตอนนี้ผมยังรู้สึกดีอยู่แม้แต่ว่าคำถามทิ้งท้ายเนี่ยสิครับ ผู้สื่อข่าวถามนะครับว่ามีโอกาสไหมที่คุณจะย้ายไปเล่นให้กับลีกอื่นนะครับไปทำให้ชีวิตนี่มันมีความท้าทายเพิ่มมากขึ้นเขาบอกนะครับว่ามันก็อาจจะมีความเป็นไปได้แต่ว่าไม่ใช่ในเวลานี้ครับ เคสของทางด้านโทดิโบแมนยูต้องรีบหน่อยแล้วกันนะครับหลังจากที่ตอนแรกนี่ก็ดูเหมือนว่าตัดคู่แข่งออกไปแล้วนะครับสำหรับทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะลดความสนใจในตัวของทางด้านโทดิโบเพราะว่าพวกเขานี่ใกล้ที่จะไปปิดดีลคว้าตัวทางด้านราดูดรากูซินนักเตะของเจนัว แต่ปรากฏว่าตอนนี้ครับทีมที่น่ากลัวครับมหาเศรษฐีเชลซีก็ต้องการอยากจะได้ตัวโทดิโบด้วยครับในเดือนมกราคมนี้เลย เชลซีนี่ก็มีปัญหาในแผงกองหลังนะครับคิดดูครับถึงทุกวันนี้นี่เขายังใช้ทางด้านเทียโกซิลวาเนี่ยยืนเป็นตัวจริงอยู่เลยครับ ในเดือนมกราคมนี่พวกเขาเตรียมจะขายทางด้านชาโรบานะครับแล้วก็มาลังซาออกจากทีมไปต้องการที่อยากจะได้นักเตะในตำแหน่งกองหลังเพิ่มขึ้น ปี 2023 ที่ผ่านมานี่เชลซีใช้จ่ายไปเน็ตๆนี่นะครับอยู่ที่515ล้านยูโรแต่ว่าก็ยังไม่ประสบความสำเร็จรอบนี้ฟุตบอลลอนดอนระบุนะครับว่าเชลซีเตรียมที่จะมา hijack แมนยูด้วยการยื่นข้อเสนอให้กับนีสมูลค่าขั้นต่ำนี่40ล้านปอนด์ ตัวทางด้านโทดิโบยังคงมีสัญญาอยู่กับนีสไปจนกระทั่งถึงปี 2027 แม้ถึงแม้ว่าเราจะมี option ที่ดีกว่านะครับเรื่องของทางด้านเซอร์จิมแต่ว่าเรื่องเงินนี่มันไม่เข้าใครออกใครอะสิครับต้องดูว่าข้อเสนอของทีมไหนมันน่าสนใจมากที่สุดครับโทดิโบก็คงจะเลือกไปอยู่กับทีมนั้นถึงแม้ว่าตัวเขานี่บอกว่าต้องการอยากจะอยู่กับนีสต่อนะครับแม้แต่ว่าเรื่องเงินสักอย่างครับง้างได้ทุกอย่างแมนยูต้องรีบแล้วล่ะครับ เดี๋ยวนี้นี่เราต้องมาลุ้นกันนะครับว่านักเตะหลายๆคนนี่จะได้ย้ายออกจากทีมหรือเปล่านักเตะที่มีข่าวว่าจะโดนปล่อยครับหนึ่งในนั้นคือเจเดนซานโชครับนักเตะปีกเจ้าปัญหานี่แหละครับไปไปมานี่ก็อยากให้สโมสรปล่อยนักเตะคนนี้แล้วตอนแรกก็แบบแบบมีใจให้นะครับว่าน่าจะลองนั่งพูดคุยกันอะไรกันแต่ว่าพอเห็น เรื่องของการแสดงออกของเขานะครับการใช้ชีวิตของเขาแหมมันก็เกินไปหน่อยหรือเปล่าครับเพื่อนๆทีมนี่กำลังลำบากแต่ว่าคุณนี่ enjoy เหลือเกินครับย้ายออกจากทีมดีกว่าครับ The Telegraph ครับระบุว่าตอนนี้มี3สโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปครับที่ต้องการอยากจะได้ตัวเขา 3สโมสรดังกล่าวนะครับมี2สโมสรที่ว่ายืนพื้นอยู่แล้วก็คือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับยูเวนตุสนี่เป็น2สโมสรที่เราได้ยินข่าวเชื่อมโยงกับทางด้านเจดอนซานโชมาตลอดเวลาครับอีกทีมหนึ่งล่าสุดเป็นทางด้านอาร์แบไลป์ซิกทีมในบุนเดสลีกานี่แหละครับ แต่ว่ายังไม่มีทีมไหนเคลื่อนไหวนะครับมันเพิ่งเป็นตอนต้นนะครับของตลาดซื้อขายเองเดือนมกรานะครับ ถ้ามันจะมีความคึกคักนี่ก็น่าจะเป็นช่วงปลายๆครับช่วงปลายๆนี่คงจะเห็นนะครับว่าโอ้น่าจะมีหลายๆ offer ยื่นเข้ามาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือถ้าหากมีทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยยื่นก่อนนะครับเปิดฉากก่อนเดี๋ยวข้อเสนอจากทีมอื่นๆก็จะมีตามมาครับ โดยอัตราต่อรองล่าสุดนะครับของสโมสรถัดไปของเจดอนซานโชแบบมาเร็วเหลือเกินนะครับดอร์ทมุนด์ครับอยู่ที่2-1 อดีตทีมเก่าของเขายูเวนตุสครับอยู่ที่5-1 เชลซี6-1 บาร์เซโลนา8-1แหมไม่เห็นทางด้านอาร์แบไลป์ซิกเลยนะครับดูๆแล้วนี่สื่อเมืองนอกยังคงยกให้ทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เหมือนเดิมถึงแม้ว่าจะออกมาปฏิเสธข่าวของเจดอนซานโชหลายต่อหลายครั้งแล้วก็ตาม ทางด้านแกรี่เนวิลนี่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นโยบายของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ หลังจากที่แมนยูใช้ออปชั่นขยายสัญญากับทางด้านวิกตอร์ ลินเดเลิฟออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแถมมีรายงานข่าวออกมาอีกนะครับว่าเอริกเทนฮากนี่อยากจะให้สโมสรต่อสัญญากับจอห์นนี่อีแวนออกไปอีก1ปีมันจะอะไรกันนะขนาดนั้นครับมันใช่เหรอโดยแกรี่เนวิลออกมาบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเรานี่ไม่ควรที่จะไปยึดกับนักเตะเก่าๆนะครับนักเตะที่มีอายุเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆก่อนหน้านั้นก็มีข่าวนะครับว่าจะมีการต่อสัญญากับวารานแต่โอเคก็ตัดสินใจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม้แต่ว่าจอห์นนี่อีแวนเนี่ยนะเขาบอกนะครับว่าแมนยูนี่ควรที่จะมีการเปลี่ยนแปลงได้แล้วนะครับไม่ควรที่จะไปใช้นักเตะชุดเดิมๆถ้าต้องการที่อยากจะประสบความสำเร็จครับ แม้แต่ว่าถ้าเคสของวิกตอร์ ลินเดเลิฟนี่เราไม่ต่อสัญญาเขาก็สามารถที่จะย้ายออกจากทีมไปแบบฟรีๆได้นะครับแล้วนักเตะอย่างวิกตอร์ ลินเดเลิฟนี่ก็ยังคงสามารถจะช่วยเหลือทีมได้อยู่บ้างครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นนักเตะตัวจริง 100% แต่ว่าในสถานการณ์คับขันนี่ก็ยังพอที่จะถูกส่งลงสนามไปนะครับพอที่จะช่วยแมนยูได้บ้างแต่ว่าจอห์นนี่อีแวนนี่แหมไม่ควรนะครับน่าจะไม่ควรที่จะไปต่อสัญญาเขาครับควรที่จะไปพิจารณาหานักเตะทางเลือกคนอื่นดีกว่าถึงแม้ว่าเราจะได้มาแบบฟรีๆนะครับและอย่างค่าเหนื่อยก็อาจจะไม่แพงแต่ว่าต้องมองในระยะยาวอย่างที่แกรี่เนวิลบอกนะครับว่าควรจะหานักเตะที่ว่าสามารถจะช่วยเหลือทีมได้ในระยะยาวครับแต่ว่าต้องย้ำไว้นะครับว่าต้องเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จมาก่อนแล้วด้วยไม่ใช่ไปวัดดวงเหมือนที่ผ่านๆมา แล้วก็พบกับ Inside Man ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ